จัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ 21 สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ วันนี้ครับจะมาพูดถึงการจัดอันดับที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ 21 ครับ โดย ESPN ครับ ESPN เนี่ยเขาลงพื้นที่นะครับให้แฟนบอลเนี่ยเลือกโหวตครับนักเตะที่ดีที่สุดในยุคของพวกเขา โดยจัดเป็น 25 อันดับครับให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เอาจริงๆมันก็มีหลายตำแหน่งนะที่รู้สึกว่าน่าจะดีกว่านี้หรืออันนี้น่าจะแย่กว่านี้ด้วยซ้ำครับ แต่มันก็เป็นผลโพลเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ไปดูกันครับว่า มันเหมาะมันสมไหม แล้วก็มาคุยกันที่หลังครับว่า คุณเห็นด้วยไหมกับอันดับเหล่านี้ครับ อันดับที่ 25 ครับ จานลุยจิ บุฟฟอนครับ อันดับที่ 24 ครับ หลุยส์ ซัวเรส อันดับที่ 23 ปาทริก วิเอล่า อันดับที่ 22 เวน ลูนี่ อันดับที่ 21 อันเดรีย ปีโล อันดับที่ 20 เนย์มาร์ อันดับที่ 19 กาก้า อันดับที่ 18 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ อันดับที่ 17 เซจิโอ บุสเกต อันดับที่ 16 คาริม เบนเซม่า อันดับที่ 15 คาร์เลส ปูโย อันดับที่ 14 เซคิโอ รามอส อันดับที่ 13 โทนี่ โครส อันดับที่ 12 เควิน เดอบรอย อันดับที่ 11 สลาตัน อิบราฮิโมวิช อันดับที่ 10 โรนัลดินโญ่ อันดับที่ 9 โรนัลโด นาซาริโอ อันดับที่ 8 ชาบี เอนันเดส อันดับที่ 7 อันเดส อิเนียสตา อันดับที่ 6 คีลิยัน เอ็มบัปเป้ อันดับที่ 5 ลูก้า โมดริช อันดับที่ 4 ซีเนดีน ซีดาน อันดับที่ 3 เธียรี่ อองลี อันดับที่ 2 คริสเตียโน โรนัลโด อันดับที่ 1 ลีโอเนล เมสซี่ นี่ก็คือ 25 อันดับครับที่แฟนๆครับโหวตมาครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามีหลายตำแหน่งเหมือนกันนะที่ผมก็รู้สึกว่ามันต้อง เปลี่ยนนะในความรู้สึกเราอะเนาะ ถ้าดูถึงศตวรรษนี้เนี่ย แล้วก็มีผู้เล่นรายชื่อประมาณนี้เนี่ยนะสำหรับตัวผมเองเนี่ย ส่วนตัวนะ ผมอยากให้อิเนียสตากับชาบีเนี่ยอยู่อันดับที่ต่ำกว่าคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ก็คือสลับอันดับกันนะครับ คือเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะขึ้นไป อยู่ 10 กว่าด้วยซ้ำอ่ะถ้าดูจากรายชื่อที่มีตอนนี้เลยนะ ด้วยผลงานความสม่ำเสมอแล้วก็ถ้วยรางวัลต่างๆที่เขาได้ถ้วยโทฟี่เนี่ยผมว่า คีลิยัน เอ็มบัปเป้ควรกระโดดไปถึง 10 กว่าเลยอ่ะ 14 15 ขึ้นไปเลยด้วยซ้ำนะครับ และสำหรับผมนะหลุยส์ซัวเรสเนย์มาร์เนี่ยควรลงมามากกว่านี้ครับ ด้วยผลงานการสร้างชื่อเสียงในช่วงเวลาของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นยุคทองของพวกเขาเลย MSN เนี่ยโอ้โหควรกระโดดมาได้เลยแหละครับ ส่วน พวก พาทริก วิเอร่า เวลูนี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ขยับลงมาได้อีกหน่อยนึงอะนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละโดยรวมอะผมว่ามันโอเคแล้วแหละแต่มันจะมีอันดับที่แบบ อย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยผมว่ามันใหม่ไปแล้วก็ความสำเร็จอะไรยังไม่ได้ขนาดนั้นนะเนาะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่อันดับที่สูงกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงอันดับแบบนี้มันถูกใจไหมควรเปลี่ยนหรือไม่นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าตำแหน่งไหนควรเปลี่ยนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ